Cable Channel ออกอากาศผ่านดาวเทียม เอ็น เอส เอส ซิก ในระบบ เค ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหกสามห้า Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉา หันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตนำเสนอภาพข่าว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฮะ ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องประชุมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ชั้น สิบสี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายหัสวุฒิ วิทิตวิริยกุลประธานศาลปกครองสูงสุด นำตุลาการศาลปกครองสูงสุดเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ครับขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ครับ
ในหลวงก็รับสั่งศาลปกครองเป็นที่พึ่งของประชาชน
อ่า
ให้เป็นที่พึ่งของประชาชนนะ
ครับ
ครับ
ทำกันงานให้เต็มที่
ครับผมอ่ะคุณเฮียฮะ
มีเรื่องหลายเรื่องจากเมื่อหลายวันก่อนที่มีนักเรียนพอเปิดเทอมยิงยิงกัน
ครับ
มีถึงสองสองสายที่โดนยิงหนึ่งสองเก้า
อือฮึ
แล้วที่เสียที่หนักที่สุดคือเสียชีวิตที่เอ่อสายหนึ่งสาม
หนึ่งสองเก้านี้ไม่ไม่เสียชีวิตใช่ไหมฮะคนหนุ่มแบงค์หนุ่มแบงค์
ใช่มีแค่บาดเจ็บ อ่า
แต่หนึ่งสามหนึ่งนี่
คนขับรถเสียชีวิต
คนขับ ครับ
อ่า
ตกลงไอ้คนยิงเป็นใครฮะ
เนี่ยครับ หล่อๆคนนี้แหละครับ
นี่รอเหรอ
<laughs> ชื่อนาย สมศักดิ์แก้วตาทิพย์เป็นอดีตนักเรียน
อ๋อคือเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่เก่า
วิทยาลัย กาญจนาภิเษกอาชีพกาญจนาภิเษกนี่แหละครับ รุ่นพี่เก่าเขาคงมาแบบ เหมือนแบบมารับรับขวัญรุ่นน้องมั้งเอ้ยทำให้เหมือน ทำตัวดีๆเหมือนกูนะ
อ๋อนี่นะทำตัวดีๆ
อ่า
โอ้
ดีจังเลย
สงสาร
อืมสงสารญาติผู้ชีวิตนะ
ญาติของผู้เสียชีวิตนะเออ
ลูกหลงก็ที่ตอนแรกที่คุณจิมมี่คุยเรื่องอะไรนะที่เปิดเทอมแล้วยิงกัน
อือฮึ
ระวังลูกหลงโอ้โหมันมาทันควันเลยนะ
อืม
หลังจากพูดแป๊บมันมาทันควันเลยว่ามีลูกหลงทั้งเสียชีวิตทั้งบาดเจ็บ
ก็จับได้แล้วครับก็
แต่เป็นผู้ต้องสงสัยไม่รู้จะสงสัยอีกนานไหม
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็บอกจับได้มันเป็นให้
แต่เขารับสารภาพแล้วนี่
เหรอ
รับสารภาพต้องตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว
อ่าแสดงว่านี้ข่าวช่วงช่วงเช้า
คือตอนแรกหลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยพอตกเป็นผู้ต้องสงสัยขั้นตอนมัน
อ่า หายหายสงสัยแล้วฮะ
เอ่อขั้นตอนมันคือตกเป็นผู้ต้องสงสัยปุ๊บตำรวจไปจับไปจับแล้วตำรวจเขาก็ดีดหู
อืม เออ
ดีดพุงเลยรับสารภาพ
เออหายสงสัยเลย
ก็กลายเป็นผู้ต้องหาไป
อ่า
ไม่สงสัยแล้ว
ไม่สงสัยละจบ
ต้องหาแล้ว
<laughs> ไอ้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของคนที่แบบเอาเปรียบสัตว์โลกของเรา กินไปเรื่อยหมูหมาหมูไก่อะไรไม่กิน
ครับ
กินอาหารสัตว์ป่า
โหอะไรเนี่ย ไฮยีน่าเปล่า
ไม่ใช่ไฮยีน่าบ้านเราไม่มี <laughs> เป็นเรื่องเขาไปเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านในหมู่บ้านคลองทราย ตำบลหนองตะเคียนบอนวัฒนา อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วก็พบ ซากสัตว์ป่าพวกเลียงผาเก้งชำแหละขายสดๆอ่ะเป็นจำนวนมากคือขายเป็นแผงอ่ะคิดดูวางขายแบบ
เขากินยังไงผัดกะเพราเหรอ
เหมือนตลาด ทำได้ทุกอย่างอ่ะ
อ้าวลุงเอากะเพราเลี้ยงผาไข่ดาวเงี้ยเหรอ
เออ <laughs>
เหรอเขาทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เออ เยอะแยะคุณอยากกินคุณอยากกินอะไรกินทำได้หมดอ่ะ
ไม่รู้ผมไม่เคยกิน เหรอ
อืม
อืมแล้วมันรสมันจะเป็นยังไงอ่ะ คุณเคยไปกินอาหารป่าป่ะคุณเฮียนพ
เก้งอ่ะมันจะเหมือน เนื้อเนื้อวัวที่แบบ
ครับ
เปื่อยๆแล้วอ่ะ
แล้วเก้งเอ๋งนะครับ
เก้งเองเหรอก็นั่นน่ะแถวที่เขาขนส่งข้ามข้ามประเทศกันนั่นแหละเก้งเอง
อะไรอ่ะแล้วเก้งกวางและชะนีอะครับ
เก้งกวางชะนีเหรอก็อย่างงี้ไง <laughs> เก้งกวางในกรุงเทพกับเก้งกวางในป่าไม่เหมือนกันนะ
ยังไงนะฮะ ไม่มีใครเล่นเล่นกันเองฮะ
<laughs>
เดี๋ยวคนดูงงมันเล่นอะไรกันคู่นี้
ตก เป็นอะไรกันเนี่ย <laughs> อ่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ ความโหดร้ายของคนอีกแล้ว
เป็นประเด็นของเราหรือเปล่าวันนี้อันนี้เป็นประเด็นของเรานะฮะคุณผู้ชม
ฆ่าถึงฆ่า นะเป็นฆ่าฆ่าเมียเลยครับ โหเล่นหลายหลายขนาดเลยนะทั้งจอบตีหัวทั้งแทงทั้งฟัน
ผัวอำมหิต ข่าวเขาพาดหัวนะฮะเราขอยืมไทยรัฐมาเลย
อ่า
ผัวอำมหิตฆ่าเมีย ฟันห้าสิบแผลเอาจอบตีเอารถทับแล้วโยนทิ้งน้ำ
ครับ ครับเขาบอกว่าเขาเขาเลียนแบบหนังเรื่องนวลชวีอ่ะเมื่อหลายปีสิบปีก่อนนะ
มีคุณหมอในนวลชวีเป็นไอดอลนะ
ไม่ไม่หมายถึงโยนทิ้งน้ำไง
อ๋อโยนทิ้งน้ำโอ้ยโยนทิ้งน้ำมีหลายเรื่อง <laughs> เยอะ
เออโยนทิ้งน้ำไง เหรอ อันนี้เขาเขาบอกนะตามตามข่าวที่เขาสัมภาษณ์บอกว่าเขาทำเลียนแบบเรื่องนวลชวี
ก็ นนทวีเขาก็สับด้วยเหรอสับไหม
อ้าวก็จอบสับคอไม่ไม่สับแล้ว <laughs> ไม่ใช่หมอเสริม
หมอเสริมอ่ะไอหมอเสริมที่นนทวีไหม หมอเสริม
หมอเสริมนั่นที่ที่เชือดเชือดเป็นชิ้นๆเชอรี่แอนที่เป็นผับเป็นโดนผับผับบาร์
เอเลเชอรี่แอนน่ะ อ๋ออ่ะ
อืม
สับสนนะหลายเรื่อง
อืมมันคล้ายๆกันแล้วผู้กำกับคนเดียวกันด้วย
นะ หมายผู้หมายถึงผู้กำกับที่ไปจับเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ผู้กำกับหนังอ่ะ
อ๋อครับอ๋อ
<laughs> เออ
เนี่ยนะครับทำงานอยู่โรงเชือดสัตว์นะฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีลูกมีหลานกำลังจะมีแฟน ถามก่อนเลย คนมาจีบทำงานอะไรลูก
อืม
ถ้าทำงานโรงเชือด สัตว์ก็บอกเฮ้ย
ไม่เอายานะอันตรายแทนที่เราได้กินหมูกินไก่อะไรนะ
ดีๆนะ เออ นะฮะเดี๋ยวมันเอาทำซาลาเปาไส้คนให้กิน
เออ
ไม่แต่คนนี้ทำงานโรงโรง
<laughs> เขาเขาเขาไม่ได้ทำอย่างนี้ก็มี
โรงฆ่าสัตว์แล้วเออทำอย่างนี้ก็มีนะฮะแต่คนนี้เนี่ยนะครับคือเขาบอกว่าเมียชอบมาขอเงินครั้งละหลายพัน
จิตใจดีๆเขาก็มี เออ
พอไม่ให้ก็ขู่ว่าจะไม่ยอมให้อึบ
เอออึบคือไง ดำน้ำ
อึบอึบ
กั้นหายใจ
อึบ
ไม่ให้กั้นหายใจให้หายใจได้สบายสบาย
พอไม่เอาขอสามพันดิไม่ให้ไม่ให้งั้นไม่ต้องมาสบิลสบิลนะคืนนี้อ่า
อึบ <laughs> อ๋อพอสบิวสบิวผมรู้แล้วคืออะไร
งั้น อ่า งั้นไม่ต้องมา
มีเพศสัมพันธ์
เอ้ยไม่ไม่ต้องมาจุ๊บแจงฉันนะคืนนี้เอออะไรไม่มีมีบางคนที่ผมรู้จักอ่ะเขาบอกว่านี่แกก็เรียกให้มันน่ารักสิเวลาสะกิดแฟนแล้วแฟนไม่ให้อ่ะ
<laughs> อืม อ่า
เธอมาซักผ้ากัน
อ่า ไม่เอาจะซัก ซักผ้าได้อะไรเครื่องไม่ซักแล้วกลางวันซักมือไปแล้ว
อ่ะอย่างอื่นมีอะไรอีกครับ
<laughs> เรื่องอะไรอ่ะเรื่อง จะมีทำแผนเรื่อง เรื่องดูคุณคุณปูไหมไปเที่ยวไปไหนไปทำไป
ไปทำอะไรนายกไปทำอะไร
เนี่ย
อ่าแล้วคุณแทนที่เอาข่าวนายกไว้ก่อน จะรายงานข่าวนายกข่าวนายกไว้
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราต่อเนื่องกับข่าว
ข่าวนายกวันหน้าที่ผมเอาข่าวอื่นไปก็ได้มีอะไรอ่ะ เพราะผมไม่ได้รายงานเพราะผมเลยว่าเออเขาเขาเคยไปแล้ว
มีอะไร เอาคุณเอาเรื่องอุบัติเหตุแม่ของดาราของดารา
ของอะไรอ่ะ คุณซีเหรอผมบอกรายงานไปแล้วเมื่อวาน
เออ เวลาว่า
นี่สิข่าวน้ำท่วมไงที่เป็นประเด็นนี่ไงเออ
เชยซะแล้ว อ๋อน้ำท่วมใช่ไหม
ประท้วงเนี่ยฮะ
ประท้วงนี่หลายหลายครั้งหลายมีหลาย
ได้สองร้อย
มีหลายจังหวัดแล้วนะตั้งแต่ที่ปทุม
อ่าปทุมนครปฐม
อ่า ขอไปได้แค่สองร้อยกินข้าวสองวันก็หมดแล้ว
แล้วที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมฮะมทหนึ่งฮะ
ครับ
ลั่นพร้อมเชือดปอบงาบเงินเยียวยาน้ำท่วมนะฮะ
ปอบหมายถึงปอบใจเนี่ยนะ
ไม่ใช่นะปอบอย่างนั้นน่ะ
ปอบ
ปอบหยิบเงี้ย
<laughs> อ๋อปอบที่กินไส้กินตับน่ะนะ
นั่นแปลว่าในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีปอบนะครับ
อ่า
ดังนั้นแล้วพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
ก็อย่ากังวลนะรัฐมนตรีมหาดไทยเรานอกจากท่านนั่งเป็นรัฐมนตรีท่านยังสามารถเชือดปอบได้ด้วย
อืมอืมอืม ก็อย่างนี้เชื่อปอบจะเป็นหมอผีป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไงก็ผมบอกเลยเขาบอกว่าลั่นเขาพร้อมเชือดปอบนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตกลงประเทศ
<laughs> อ่า
ประเทศไทยนี้เราอยู่กับซอมบี้ใช่ไหม
เออผีเต็มไปหมดเลย เต็มไม่หมดเดินเพ่นพ่านเต็มเมืองหมดเลย
ปอบปอบนะฮะฉะนั้นพี่น้องประชาชน